ระวังตกแคทวอล์กครับเอาพี่เลี้ยงก็ไปกดเชือก กดเชือกกันหน่อยครับ เอ๊ะลังเลยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย กางเกงเนี่ยพัดเดี่ยวไว้เนี่ยเอาให้ดีระวังหล่นนะลูกระวังหล่น เอ๊ะถ้าขึ้นแดงมันจะได้เหลียบเปรียบวะ ไปทางไหนลูกไปทางไหนมุมอยู่ไหน พี่เลี้ยงมารอนักมวยให้เดี๋ยวนักมวยตัวเองเหงา มาน้ำเงินมา มานี่ดูเออนี่นี่ดูท่าเดินนี่ มันเดินแบบนักพระเอกนี่ นี่ไอ้ไม่ต้องกดเชือก กูไม่พึ่งใครชีวิตกูหากินเองได้ มุนแมงเลย เออเอาคู่นี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบนึงครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ชัดไหมครับผมวันนี้
ค่ะสำหรับผู้มอบพวงมาลัยของคู่นี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่พรประวิทย์กันอยู่ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านหนองตะเคียน และขอกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่เทวันบาขาว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบบ้านหนองคดขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งรายชื่อครับสองผู้ใหญ่บ้านอีกสองท่านขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยครับตอนนี้ได้เลยครับขออนุญาตครับ โอ้มากันเยอะนะผู้ใหญ่ยุงเอาให้ครบนะ ขึ้นซ้ำอีกก็ได้นะ
ผู้ใหญ่คะขึ้นด้านนี้ค่ะ ขึ้นด้านนี้ ครับกลัวตกค่ะเจ็บอยู่
อ่านี่เก้าอี้วัดตัวยี่สิบบาทได้อีกสองตัวนะครับเอาไปจำหน่ายได้เลยเนี่ย ของเก้าอี้วัด เงินเข้าวัด เอานักมวยยืนกลางเวทีลูกนักมวยมายืนกลางเวทีลูกนักมวยนักมวยออกมากลางเวทีลูกนักมวยออกมากลางเวทียืนคู่เลยลูกยืนคู่ยืนคู่ พวงมาลัยสี่พวงนะครับแล้วก็ถ้าแขกผู้ใหญ่จะมอบเงินสมทบเฮ้ยยืนยืนหันหน้ามาทางนี้ลูกยืนหันหน้ามาทางเมมนี่ลูกเออน้ำเงินซุปเปอร์บอสหันหน้ามาทางนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้
เอา เอาเรื่องเอาเรื่อง
ซุปเปอร์บอสยืนคู่กับลูกยืนคู่กับไม่ได้ไปยืนหันหน้าใส่กันอย่างนั้นเดี๋ยวจะต่อยกันก่อนที่ ถ้าเป็นไปได้พวงมาลัยสองพวงครับ พวงมาลัยสองพวงแขกผู้ใหญ่ได้ได้คล้องสองพวงคู่กันได้เอา
อ่าคอยเช็คให้ด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบนึงครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ แล้วก็เนี่ยครับถ้าแขกผู้ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ถ้าพวงมาลัยสองพวงก็จะได้นักมวยก็จะได้คนละสองร้อย ก็จะได้เพิ่มทางนี้ก็จะได้แค่ร้อยเดียว
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่พรประวิทย์กันอยู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านหนองตะเคียน
เข้ามุมเข้ามุม
แล้วก็ผู้ใหญ่เทวันบาขาว
<laughs> เอา
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบบ้านหนองโคดมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับให้ระวังพวกรุ่นเชือก เพราะพวกนี้ไม่ค่อยมีครูเท่าไหร่ จะโหดร้ายผิดปกติแต่ตอนนี้ทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยลอยกว่านิดๆเพราะว่าดูหัวแล้วถึงเชือกเส้นสี่ครับพร้อมแล้วปีกองทำเพลงไหว้ครู คู่ที่สามเก้าแต้ม มารอได้เลยครับ เอาครับ เรานึกถึงครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา โคตรเงาสักราชนึกถึงไว้ให้เยอะ และต่อไปนี้เราจะออกกลำศึกกล้ามวยไทย ของเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก สามยกอีกคู่เดียวจบจากนั้นเป็นห้ายกหมด นี่เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม คู่สุดท้ายสามยก เอาละครับท่านอาจารย์เกินบอกมานี่ก่อนมาฟังกฎกติกาก่อน ตัวเมียต่อยหูตัวผู้ต่อยตา ไอ้ตัวไหนต่อยแม่นต่อยแก่นลูกตาร้องไห้งากเลย เอาละ เอาเป็นยังไงครับทางด้านฝ่ายแดงโอ้โหให้น้ำเป็นไก่เลย ยังไม่ได้ตีเลยครับอย่าเพิ่งให้น้ำเดี๋ยวจะหนาวเข้าไข้จะจับ ดูกางเกงน้ำเงินยังกับมวยสากลครับ น้ำเงินนี่นุ่งกางเกงยังกับมวยสากลเลยครับคุมหัวเข่าไว้ กันล้มกระแทกพื้น เฮ้ยอะไรวะร้องไห้เฮ้ยเรื่องอะไรวะ อะไรวะ มึงยังไม่ได้ชกเลย โดนระยะหมองเหรอ โอ้โห งานเข้าแล้วพี่น้อง ไม่เอาอ่ะ ว่าแล้วอ่ะ หาจิกไส้เอ้ย ไม่เอา โอเคไม่เอาลงลูกไม่เอาลงได้ตังค์แล้วลงเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาใครอยากต่อยขึ้นมาต่อยแทนกูกูไม่เอา กูจะลงเอาลงมาสิลูกลงมาลงมากูไม่ต่อยใครอยากต่อยมาต่อยแทนกู กูกลับบ้านแล้ว กูได้ตังค์แล้วไม่สนใจใครทั้งสิ้นจบข่าว มาต้องคุยกันต่อ พอไปแดงลง ไม่ได้ต่อย ไม่ได้ต่อยก็ชูมือไม่ได้อีก ฮะ เอายังไงอ่ะไม่ต่อยจะไม่ฝืนนะจะไม่ฝืนมัน เอาเอายังเฮ้ย มันกลับใจเฮ้ยโจรกลับใจว่ะ สงสัยเป็นพวกโจรห้าร้อยแน่เลยกลับใจสู้อีกแล้วว่ะ
สู้แล้วสู้แล้ว
เอายังไงสวยพวกเรา หน้าเมมด้วยวันนี้
มามา
เออ เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะไอ้ทิศ พี่เลี้ยงสู้แต่นักมวยไม่ค่อยจะเอาเลยว่ะ
เรียกเสียงฮาครับเรียกเสียงฮา
เอาให้ดีนะมามา เอามาพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงปล่อยหาง ปล่อยหาง มันลงไปผมว่าดีอยู่แล้วนะน่ะนี่แน่เฮ้ยอะไรวะโอ้ยกูโดนเตะหัวอีกเลย มาปักพัวพัวพัวนี่แน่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 เก่งเหรอเก่งเหรอ กูบอกแล้วกูไม่เอาเนี่ยมันจะสู้กูไหมกูไม่เอาเนี่ยจึกตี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  เอาละ มา อย่าเพิ่งสอนตอนนี้อย่าเพิ่งสอน เอามา ปัก ปัวพัวพัวนี่แน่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 ไม่รู้จักกูซะแล้วบิ๊กบอสซุปเปอร์บอสนะเว้ย เอาไปไหนละเพื่อนไปไหนละเพื่อน เอาตี อิทธิพลตีอิทธิพลอิทธิพลอิทธิพล จอบจวบเอาจูดดีโจ๊กดี จึกดีกูบอกว่ากูไม่เอาบังคับกูเหรอเอาเลย ตี
เสน่ห์ของมวยใหม่ครับ
ชก แข้งจิ้มตบตบหัวหัว ตีนี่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 แน่ เอาละนี่แน่ นี่แน่ จึกตีอิทธิพลซุปเปอร์บอสอิทธิพลอิทธิพลซุปเปอร์บอสแยก เอายกแรก ปับ ปับหัวเออชึกตีชึกแทงชึกเตะเอา เอาเอาเหรอเอาเหรอมาสิเพื่อนมาสิเพื่อนกลัวที่ไหนเล่ากลัวที่ไหนเล่านี่แน่ นี่แน่ตายอ่ะ ละคำตีละคำตี หมดยกพอ เดี๋ยวมันจะออกไก่ซะก่อน
หมดแรง
เอาพอดีพอเอาน้ำเร็ว ไวพี่เลี้ยงไว อย่าเพิ่งสอนตอนนี้เอาน้ำมากินกันก่อน มันร้อนมันเหนื่อย นั่ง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 ไอ้หนูนั่งไอ้หนูนั่งเออมีสองใจในตัวนี้ อีกใจนึงเอาอีกใจไม่เอาอ่ะ ถ้ามันแพ้ต้องมีคนรับผิดชอบมันด้วยนะ เออ โอ้พวกใจสู้ทั้งนั้นเลยอ่ะไอ้ตัวนี้แสดงว่าไก่มีเรา มีเล็บมีขอบ เอาสามยกครับสามยกดูเพลินๆสามยก จบแล้วจบเลยก็จะเพิ่งไปใส่กันเยอะครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มคู่สองเอง อย่าเพิ่งไปใส่ตังค์เยอะเอาไว้หลายคู่เพราะยังเหลือทั้งหมดสิบห้าคู่ส่วนรายชื่อในส่วนของผู้การสนับสนุนเชิญเลยครับ
ค่ะ เราจะไม่ได้ดูมวยมันๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีรายชื่อผู้สนับสนุน ต้องขอบคุณปตทสผสาขาลานกระบือนะคะ ขอบคุณนายกมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ท่านกำนันล้อมอ่ำพรมกำนันตำบลหนองกุลา ท่านสจณัฐพงศ์จิตพินิจหรือสจโอ
สะดุดอยู่ไหมหลักแหลม
กับท่านนายกวัชรพงษ์เอื้อพรวิรชัย นายกสมาคมมวยไทยจังหวัดพิษณุโลกท่านสนับสนุนมา ห้าพัน บาท แล้วท่านสจวรชาติสุภกิจเจริญเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ท่าน
ก็ในช่วงพักยกครับจะมีรายชื่อในส่วนของผู้ให้การสนับสนุนนะครับพร้อมด้วยยอดจำนวนเงินส่วนท่านที่จะร่วมสมทบกับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็ขออนุญาตแจ้งรายชื่อมาได้เลยครับส่วนเงินก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บุญจงผู้ใหญ่ยุงเอาครับจะมอบให้ตอนไหนก็ว่ากันไปแต่ส่งรายชื่อมาก่อนตอนนี้ได้ครับไปติดตามชมยกที่สองกันต่อบนเวที ต่อยมาเสียบตีตีซุปเปอร์บิ๊กบอสซุปเปอร์บอสซุปเปอร์บอสอิทธิพลตีซุปเปอร์บอสตีอิทธิพลตีต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่างเจ็บเอาต่างต่างฝ่ายต่างตีเชิด เชิดเอาแยกอาจารย์น้ำเกลืองมีศาสตร์ครับบอกแยกก่อน แข้งขวาอิทธิพล ซุปเปอร์บอสรวบจับในตีซุปเปอร์บอสตีซุปเปอร์บอสมาอิทธิพลเอาคืน ชก แข้งรวบเจอตีซุปเปอร์บอสตีซุปเปอร์บอสอิทธิพลซุปเปอร์บอสอิทธิพล อ้าวไม่หนีครับอย่างนี้ไม่หนีแน่ครับ ซุปเปอร์บอสหัวใจนักสู้ เลือดแกงครับดูครับเอาตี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 เฮ้ย พวกเรา ระวังตัว เดินเข้าหาซุปเปอร์บอสแข้งขวารวบจับใน อิทธิพลบังบังซุปเปอร์บอสเอาหักหักไม่ลง ยกที่สองกับสามยก ยกละสองนาที ดูตามความเหมาะสมแข้งขวาอิทธิพล รวบจับใน ซุปเปอร์บอสตีอิทธิพลตีซุปเปอร์บอสตีซุปเปอร์บอสตีอิทธิพลตีซุปเปอร์บอสตี ได้เอาได้เรื่องครับอย่างนี้ได้เรื่องแล้วครับได้เรื่องซุปเปอร์บอสบอกได้เรื่อง เออเชิกตี เชิกตีเอาเอาเอาเฮ้ยมีสะดุ้งมีสะดุ้งเอาแล้วไอ้ขี้แงเอาเรื่องแล้วพวกเราเชิกตีเด้งเน็บอิทธิพลตีซุปเปอร์บอสซุปเปอร์บอสอิทธิพลซุปเปอร์บอส เอาแล้วครับไม่แน่สำหรับมวยคู่ที่สองวันนี้ เรียกว่ากว่าจะดันขึ้นเวทีได้นี่เรียกว่าแทบทุรักทุเลจึกตีเอ้าซุปเปอร์บอสอิทธิพลซุปเปอร์บอส อิทธิพลซุปเปอร์บอสตีเออเชือกตีดัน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  เออเชือกตีอิทธิพลอิทธิพลซุปเปอร์บอสซุปเปอร์บอสอิทธิพลซุปเปอร์บอส ซุปเปอร์บอสอิทธิพลซุปเปอร์บอสโอ้โหในรถรถหมดยก เอาแล้วได้เรื่องแล้วพวกเรา ได้เรื่องแล้วไอ้ขี้แงเอาเรื่องแล้ว เวรแท้เลย โอ้โหน้ำน้ำไวหยอดอย่าให้ดื่มหยอดปากหยอดปากเอาอย่าให้ดื่มนะครับเดี๋ยวจะจุก ใช้หยอดเอานะครับอย่าให้ดื่มเยอะเดี๋ยวจะจุกน้ำ เชิญนะครับในส่วนของแขกผู้ใหญ่ใจดียังไม่หมด
ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณอนุรักษ์มีปานหรือเสี่ยแซมนะคะ เจ้าของบริษัทเมืองทองก่อสร้าง ท่านสนับสนุนมา หนึ่งหมื่น บาท ท่านกำนันเลียมจูด้วง กำนันตำบลลานกระบือ สนับสนุนมา ห้าพัน บาท กำนันนเรศอินเกต อดีตกำนันตำบลหนองกุลา ท่านสนับสนุนมา ห้าพัน บาทค่ะ
นี่ยังเป็นรายชื่อช่วงต้นๆนะครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวมีรายชื่อเพิ่มเติม ส่วนท่านที่ร่วมสมทบเพิ่มเติมก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยครับ จะร่วมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับของพี่น้องที่มาร่วมกับพี่น้องชาวหมู่ที่สิบเจ็ด บ้านพื้นที่ของท่านผู้ใหญ่บุญจง เนี่ยครับวันนี้ถือว่าเป็นการบูรณาการใหม่ของวัดหนองกุราเหนือบ้านเราก็มีการเปิดตลาดนัดก็จะเน้นน่าจะเป็นทุกวันศุกร์ เน้นนะครับทุกวันศุกร์ก็จะมีตลาดนัดที่บริเวณหน้าวัด เพื่อหาเงินรายได้ในส่วนของเก็บค่าร้านค้าบ้างแล้วก็หลังจากค่ากระแสไฟฟ้าบ้างค่าขยะบ้างก็จะเข้าวัดบูรณาการในส่วนของวัดหนองกุลาเหนือบ้านเรา ต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายของมวยคู่ที่สองและคู่สุดท้ายสามยกคืนนี้ หลังจากนั้นทั้งหมดสิบสามคู่ห้ายก ระฆัง กิ่ง ยกสุดท้ายสองนาที ก็ท่านที่มายืนดูรอบในก็ระวังด้านนอกด้วยนะครับว่าบังทัศนวิสัยในการชมของ แขกผู้ใหญ่ที่เขาเอาเก้าอี้มานั่งดูด้านหลังด้วยครับดูให้ด้วยนะครับ ยกสุดท้าย เข้ารวบจับใน ซุปเปอร์บอส อิทธิพลอิทธิพลซุปเปอร์บอสอิทธิพลซุปเปอร์บอสอิทธิพลเชิกเชิกเอาใครตีใครใครตีใครในเจอในในหนองกุราดูครับว่าในใครจะชัดเจนระหว่างอิทธิพลฝ่ายแดงกับซุปเปอร์บอสน้ำเงิน อ้าวไม่ออกจากหมูมีพี่เลี้ยงบอกไปทางโน้น เร็ว แทงรวบล็อกก็เจอตีซุปเปอร์บอสตี อิทธิอิทธิอิทธิ ชึกซุปเปอร์บอสเอาเรื่อยก็เอาอีกเอาอีก แยก โอ้โหดูครับ นักมวยบอกกูจะเชื่อใครดีวะเนี่ย รวบพื้นเอาหยุดครับอิทธิพลหยุดแล้วครับแต่ซุปเปอร์บอสไม่หยุด ชกยกสุดท้ายยังมีเวลาอยู่ครับอิทธิพลซุปเปอร์บอสยังมีเวลาอยู่ทำได้ทำทำได้ทำแข้งขวาตีขวาอิทธิพลซุปเปอร์บอสดันเสียบขวาตีขวาซุปเปอร์บอส ซุปเปอร์บอสตีซุปเปอร์บอสตีอิทธิพลซุปเปอร์บอสอิทธิพล โอ้โหเดินไปไกลเลยครับทางด้านของอิทธิพลไปตั้งหลักที่มุมเลยคราวนี้ ชก ชก จบยกสุดท้าย เดี๋ยวรอผลการ ให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านอีกครั้งครับด้านล่าง ของชุดเพชรนเรศวรของท่านอาจารย์ดำเกลือครับยกสุดท้ายเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม รับใบคะแนนใบที่หนึ่ง รับใบคะแนนใบที่สอง รับใบคะแนนใบที่สามแล้วหันหน้าไปชูทางด้าน ซุปเปอร์บอร์ดโอ้โหขี้แงหาเรื่องซะแล้วพวกเรา โอ้โหมันไปแล้วมันยัง ลูกพี่ยังดันกลับมาได้แล้วดูในชนะด้วยเอา พรุ่งนี้หมูตายควายร้องอ้าวคุณบอดเชือกกลับบ้านอีกแล้ว มานี่มานี่ไปเลยพรุ่งนี้ได้ลอกไก่ต้มแล้วพวกเรา ได้กินได้กินในตัวนี้ได้กิน พึ่งได้ ใช้ถึงพึ่งได้เอาเดี๋ยวเชลฟี่กันหน่อยเชล